สวัสดีปีใหม่ค่ะ คงไม่สายเกินไปที่จะกล่าวคำนี้กับแฟนเพจองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วทุกท่านนะคะ เจสรุดายานโกมุตและทีมงานรายการที่นี่เกาะแก้ว ขออวยพรให้แฟนเพจทุกท่าน เฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวย ไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องเครียด และที่สำคัญขอให้สุขภาพดี fit and firm กันทั่วหน้าเลยค่ะ พูดถึงเรื่องของสุขภาพ เจไปเจอพี่ๆนักวิ่งกลุ่มหนึ่งมีหลากหลายวัยมากเลยนะคะ ช่วงเย็นๆ พวกเขาจะมาวิ่งกันบริเวณใกล้ๆ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมของอบต.เกาะแก้ว ท่าทางแต่ละคนโอ้โห ดูแข็งแรงน่าดู เดี๋ยวไปรอสัมภาษณ์พวกเขากันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหนิงนะคะ ชื่อสุทธิสาพัจใจค่ะ ก็อยู่ที่ตำบลเกาะแก้วเนี้ยค่ะ อยู่ที่หมู่1นะคะ ชื่อพวกเราตั้งกันเป็น หลักคือจวนจวนทีมอยู่ในทีม แต่เราก็มีแยกย่อยก็คือเหมือนกับว่า ตั้งกันสนุกสนุกโดยบายจวนจวนทีมของพี่จะอยู่พี่น้องชวนวิ่ง สิ่งสนามซ้อมอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เวลาไปวิ่งจริงเราก็คือจวนจวนทีมอะไรแบบนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้เล่นกีฬาอะไรเลยนะคะ คือก่อนหน้านี้ค่ะ ตั้งแต่พอมีน้องเนี่ยก็น้ำหนักตัวเยอะมาก คืออ้วนมาก ก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำยังไงต้องออกกำลังกายแล้วแหละ ก็เลยใช้วิธีการ มาเดินก่อนค่ะ มาเดินบริเวณรอบๆสนามนี้ค่ะทีนี้ได้เจอพวกพี่ๆพวกพี่ๆก็เชิญชวนกันมาวิ่งมาออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ ก็เลยจากการเดินเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินแล้วเดินสลับวิ่งเดินสลับวิ่งเดินสลับวิ่งจนวิ่งได้ แล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มกันก็มาเป็นทีมกันแบบนี้ค่ะ ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็วิ่งกันมาตลอดเลยอะไรแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่ เริ่มมาสัก 4-5 ปีแล้วค่ะ แต่มาวิ่งจริงจังลงแข่งจริงๆก็สัก2 ปีได้ค่ะ เมื่อก่อนวิ่งแบบตั้งใจวิ่งว่าวิ่งกันแค่สนุกสนาน ทีนี้พอพวกพี่ๆที่เขาเคยวิ่งมาก่อน เขาก็ลงแข่งเขาก็เลยเชิญชวนว่าไปวิ่งแข่งกันไหมอะไรแบบนี้ค่ะ พอวิ่งจริงติดถ้วยรางวัล พอติดถ้วยรางวัลก็มันทำให้เป็นกำลังใจ พอลงทุกงาน เกือบทุกงานคือได้ถ้วยรางวัลเกือบทุกงานค่ะ ทุกวันเลยค่ะ ทุกวันที่ได้ซ้อมคือจะมาซ้อมที่สนามนี้ค่ะ ก็คือมาซ้อมด้วยมา พบปะสังสรรค์กันแบบนี้ค่ะ ทางท่านนายกจวนนะคะ ก็สนับสนุนให้เสื้อแบบนี้ค่ะให้เสื้อซ้อมเสื้อลงแข่ง แล้วก็มีแบบ รางวัลเล็กๆน้อยๆเวลาใครติดถ้วยรางวัลเป็นกำลังใจแบบนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกจวน และก็ทีมงานอบตนะคะ ที่สนับสนุน ที่ให้เสื้อแบบนี้ค่ะ มีหลายตัวมากที่แกให้ ลงแข่งแล้วก็ให้ซ้อมแล้วก็มีแบบ อาชีพเล็กๆน้อยๆสำหรับนักแข่งที่ได้ถ้วยรางวัลมาต้อง ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ แล้วก็ ที่ท่านให้อำนวยความสะดวก สนามที่ให้พวกเราได้ซ้อมกันนะคะ อยากเชิญชวนให้ทุกคนลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาก่อน ถ้าลุกขึ้นมาคือกล้าที่จะลุกขึ้นมาก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งนะคะ จาก เดินก่อนค่อยๆเดินค่อยๆเดินแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆจนวิ่งบ้างเดินบ้างวิ่งบ้างเดินบ้าง วันหนึ่งเราก็จะวิ่งได้ พอวิ่งได้แล้วมันจะมีความสุขมาก พอเราวิ่งเสร็จแล้วเหงื่อเราไหลแล้วน้ำหนักตัวเราลด คนข้างเคียงก็ทักว่าผอมลงผอมลง เราจะมีกำลังใจมากขึ้นที่จะมาออกกำลังกายค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกไม่ธรรมดาเลยนะคะจี้หนิงยังบอกอีกว่าเมื่อก่อนกะว่าจะวิ่งกันแค่เพื่อความสนุกสนานแต่ไปไปมามามีพี่ๆในทีมไปลงแข่งวิ่งก็เลยชักชวนสมาชิกจวนทีมให้ไปลงแข่งในรายการต่างๆด้วยกันพอวิ่งจริงก็ได้ถ้วยรางวัลมาค่ะพอได้ถ้วยปุ๊บก็ทำให้มีกำลังใจอยากจะวิ่งต่อคราวนี้ล่ะค่ะลงสมัครวิ่งกันทุกรายการเลยผลปรากฏว่าได้ถ้วยรางวัลเกือบทุกงานส่วนเรื่องของการฝึกซ้อมก็จะซ้อมกันทุกวันที่สนามแห่งนี้ถือว่าเป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วก็ได้มาพบปะสังสรรค์กันด้วยซึ่งทางท่านเกื้อเกียรติจิตเกื้อหรือนายกจวนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วก็ได้ให้การสนับสนุนอย่างเช่นเสื้อทีมเสื้อที่ใช้ลงแข่งเวลาที่ใครได้ถ้วยมาก็จะมีรางวัลมอบให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เสมอเลยค่ะทางทีมก็รู้สึกปลื้มใจมากๆและมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านนายกจวนรวมถึงเชิญชวนทุกคนให้หันมาออกกำลังกายด้วยค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วก็คงจะต้องกลับไปออกกำลังกายแบบจริงจังแล้วล่ะค่ะจะได้มีสุขภาพดีเหมือนนักวิ่งจวนทีมยังไงล่ะคะซึ่งการสนับสนุนกีฬาประเภทต่างๆของท่านนายกจวนนั้นสอดคล้องกับนโยบายมุ่งสู่การบริการอันเป็นเลิศเกาะแก้วเมืองแห่งคุณภาพโดยทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่จะมีการอัปเดตตลอดทั้งวันผ่านทางเพจองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วจังหวัดภูเก็ตนะคะสำหรับคลิปนี้เจต้องขอตัวไปวิ่งก่อนพบกันที่การมีสุขภาพดีแข็งแรงสดใสกันทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ